มีแต่เรื่อง นี่นี่นี่พวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังบูแอคชั่นที่เรียกว่าไล่ล่ากันอย่างสุดมันมาชวนให้พวกเธอไปดูกันจ้า เป็นเรื่องราวของสองพี่น้อง เหลียงจิ้นและเหลียงถง ที่พ่อและแม่ของเขาเนี่ยถูกฆ่าตายโดยหยวนซิ่น แล้วก็จับเหลียงถงไป 20 ปีผ่านไป เหลียงถงกลายเป็นนักฆ่าฝีมือดีของหยวนซิ่น ในขณะที่เหลียงจิ้น พี่ชายของเธอก็เป็นตำรวจ ตลอดเวลาเหลียงจิ้นพยายามตามหาเบาะแสของฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่เขา แล้วก็ตามหาน้องสาวที่ถูกจับตัวไป วันหนึ่งนะ เหลียงจิ้นตามสืบเบาะแสขององค์กรนักฆ่า จนได้พบแล้วก็ตามไล่ล่ากับนักฆ่าสาวเหลียงถง โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่า คนที่ไล่ฆ่ากันไปฆ่ากันมาเนี่ยคือน้องสาวที่เขากำลังตามหาอยู่นั่นเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อนะจ๊ะ ใน THE MAFIA LADY วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง True Chinese More ช่อง 140 และ 225 เรื่องเนี้ยฉากบูเรียกว่ามันสุดๆ หยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะพวกเธอ เจเจไปแล้วจ้า บ๊ายบาย